สวัสดีครับผมกอล์ฟฟี่เพลินพุงครับ
โบค่ะ
โบค่ะวันนี้ครับผมจะมาทำหอยเชลล์ยักษ์อบชีสกันครับผมนี่ครับดูจากขนาดลองเทียบหน้าดูคือใหญ่กว่าหน้ามันคือหอยเชลล์ยักษ์ซันริคุครับผมจากญี่ปุ่น
อันใหญ่กว่ามืออีก
ใหญ่กว่าเมืองดูเทียบหน้านี่คือแบบ
ติด
มิดอ่ะคือใหญ่มากโอเควัตถุดิบที่เราต้องมีครับผมนี่เนยครับอารมณ์มันจะคล้ายๆกับการทำกุ้งมังกรยักษ์ครับผม แล้วก็อันนี้คือ
ต้นหอม
ต้นหอมครับผมตอบผักชีนี่จบเลยนะแล้วก็กระเทียมครับผม
เกือบบอกผักชี อันนี้ของโปรดเลย
อันนี้ของโปรดเลยคือ
ชีส
มอสซาเรลล่าชีสครับผมที่มันจะยืดๆไว้ใส่พิซซ่าแล้วก็พริกไทยครับผมขั้นตอนแรกเลย อุปกรณ์เรานำเจ้า3สิ่งนี้ครับผมเนยต้นหอมกระเทียมรวมกันครับจัดการเลยวันนี้มีลูกมือครับผมโอ้ย
ยืนสั่งอย่างเดียวเลยเดง
โอเค
อย่างนี้
หลังจากนั้นก็รวมกันให้หมดรอดไหมคลิปนี้ ไหวไหมเนี่ย โอ้ย คือจริงๆนะเนยมันก็ไม่ได้แข็งอะไรหรอก ไหนดูสิไหนดูสิอาจจะยีมาหน่อย
เขาเรียกว่าบี้ไหม
บี้เหรอและขั้นตอนนี้ผมในจังหวะที่เรายีหรือบี้อ่ะ เราก็ใส่พริกไทยเข้าไปด้วยครับเพิ่มความหอมจึ๊บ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 โอเคประมาณนี้
ตัวอาจจะเผ็ดบางตัวอาจจะไม่เผ็ด
เอาให้มันเข้ากันทุกตัวสิโอเคครับหลังจากนั้นเลยเราก็ทำการทาเนยใส่ลงไปในหอยเลยครับผมจริงๆแล้วอยากใช้หอยเชลล์ธรรมดาก็ได้ครับผมอย่างตัวนี้ครับมาจากญี่ปุ่นสดๆเลยราคาตัวละ200 บาทโคตรแพง จริงๆเราใช้แค่หอยเชลล์ฝายเล็กๆอ่ะกิโลละ50ก็ได้นะไม่ต้องมาใช้ตัวละ200เลยจัดการเลยครับผมทาให้ทั่วครับ นี่แหละทาลงไปทาให้ทั่วๆเลยจะรอดไหมเนี่ยฮะ ทำไมมันดูแบบเก้งๆกลางๆดูอะไรเนี่ย ทั่วๆป้ายทั่วๆประมาณนี้ครับผมหลังจากที่เราทาเนยลงไปแล้วเราทำการโรยชีสแล้วผมอยากกินเยอะแค่ไหนก็โรยจะหนักจะเต็มเลยครับนี่มานี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรใส่
ไม่ได้ล้างมือด้วย
ไม่ได้ล้างมือด้วยว่าต้องล้างแล้วสิโรยเข้าไปครับเยอะๆเลยเน้น
อันนี้มาเป็นลูกมือ
ๆมาเป็นลูกมือ
ใช่แล้ว
โอ้ยชีสเยอะมากอ่ะเรากินเราจะไม่ได้รสชาติหอยเชลล์เลยนะเราจะได้แต่ชีสนะเนี่ย อ้วนอีกแล้วครับผมคลิปนี้โหชีส
อ้วนใครบอกอ้วน
ไม่อ้วนเหรอ
ไม่
ตาย
นี่ โอเค
หลังจากนี้ครับเราก็นำเข้าเตาอบเลยครับผมเอานี่เตาอบอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งเตาอบร้อนๆของเราใส่เข้าไปวางเข้าไป
เอาเลยนะ โห
พอไหมเนี่ยอุ้ยเตาอบเกือบไม่พออ่ะหอยเชลล์มันใหญ่เกินอุ้ยพอดีเลยอุ้ย
เป๊ะอะ
นี่แหละ
โอ้ยแค่นี้ก็น่ากินแล้วอะ
กินเลยไหมล่ะ ไม่ได้ยังดิบอยู่โอเค
<laughs>
หลังจากนี้ครับเราใช้เวลาในการอบเนี่ยประมาณ 10-15 นาทีครับใช้ไฟเนี่ยประมาณ225 องศาผม ลองอบดูดูชีสมันละลายก็น่าจะโอเคแล้วครับผมมา
เอาเลย
ไป10 นาที
225
225 10 นาทีหมุน
ไหน
หมุน
อุ้ยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยนิดเดียวไม่เป็นไร
หมุนกลับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวมันพัง โอเคครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับผมใช้เวลามัน15 นาทีครับผมเรามาดูกันฟื้อผุยยังหอม
หอมมาก
หูกลิ่นหอยแบบมีความเค็มนิดๆนะเราไม่ได้ใส่เกลือลงไปด้วยนะเราอย่าเพิ่งกินดิแม่โหนี่คือจับช้อนเลยเราเอามาใส่จานก่อน
เราต้องเตรียมความพร้อมไง
เดี๋ยวนี่ ทางไป
อ่า
อย่างนี้โอเคหูยน่ากินมากอุ๊ยวางไว้อีกตัวนึงสุดท้าย พอเราทำเสร็จเราก็ต้อง
ชิม
กิน
กิน
ชิมเหมือนกันนั่นแหละจัดการเลยสาวน้อยมาเดี๋ยวทำให้
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้คือหอยมันตัวใหญ่เพราะฉะนั้น
ใช
เราต้องหั่นเป็นคำครับผม
่
หูยนี่ คู โอ้ยืด จะยืดยาวไปไหนเนี่ยเอา โอเค
กินยังไง
ผ่านอุ้ยหอมมากเลยอ่ะหั่นตัวหอยแล้วหอมมากเลย จัดการครับผม
ขอดมก่อนนะ
ดมดมดม หอมไหม
อุ้ยเหมือนหอยที่อยู่ในพิซซ่า
อุ้ย หอมมากเลย ชิมครับผม ไม่รู้ละให้กินก่อนละอร่อยไม่อร่อยก็ตัวใครตัวมัน
อืม
เป็นไง โหเคี้ยวกรึบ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 เลยนี่ครับผม โอ้ ย ยืดมาก ตัวเนื้อหอยมันมีความเค็มแบบหอมน้ำทะเลอ่ะเค็มน้ำทะเลอ่ะ
อันนี้เราไม่ได้ใส่เกลือเลยเนาะ
ไม่ได้ใส่เพราะว่ามันมาจากทะเลทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ย
นี่หอยเน้น
ด้วยความที่มันเป็นหอยของญี่ปุ่นน้ำประเทศญี่ปุ่นอ่ะมันจะไม่เหมือนของประเทศอื่นๆครับผมบ้านเขาเนี่ยจะทำอาหารอร่อยเพราะน้ำเขาอร่อย ไง
ๆอร่อย
แล้วก็จิ้มครับผม
โอ
อุ้ยคำนี้น่ากินมาก
้
ชีสเน้นๆแล้วก็หอย
ใหญ่ไปอ่ะ
ใหญ่อะ
อืม
โอเค <laughs> อร่อยมากเลยอ่ะ
งั้นสองตัวนี้เขาเอา
ก็อร่อยอ่ะมีความหนึบๆโอ้ ใช้ได้และเพื่อนคนไหนอยากให้เราทำเมนูอะไรครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทำให้กินหาแบบง่ายๆมาทำให้ดูครับผมโอเคส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะผมสวัสดีครับสวัสดีเขาก่อนดิสวัสดีเขาก่อนสวัสดีครับ นี่ก็กินอย่างเดียวเลยตากล้องตากล้อง ตากล้องจะไม่ได้สิทธิพิเศษในการป้อนนะครับผม
อืม
หอมไหมหอมมากเลยคือด้วยตัวหอยมันหอมอะกลิ่นมันไม่ได้กลิ่นหอยปกตินะ คือหอยยักษ์อะ
อร่อย
อะไรนะ
อร่อย
<laughs>